ก่อน หัวหมู เมื่อถึงเวลาแล้ว จงเร่งเริ่มประลองฝีมือได้ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ฝีมือใครแกร่ง ผู้นั้นเอาไป ขอขอบคุณ
เป็นอันว่าวันนี้ข้ายกเลิกการสู้กันแล้วกัน
ทำไม
เพราะไม่เหมาะเลยอาจจะสู้กับพวกมังลาโทไม่เหมาะ
ในฐานะที่เป็นครู ทุกๆคนคือศิษย์แต่ขณะนี้
ขอบคุณ
นี่มันคือหน้าที่ ที่ทุกคนจะต้องแสดงฝีมือให้ประจักษ์ต่อสายตาของท่านมหาอุปราช และยศตำแหน่งหน้าที่รอเจ้าเป็นรางวัล ขอให้ทุกคนทำหน้าที่
ได้
อย่างเข้มแข็ง
ขอขอบคุณพี่เต่าด้วยนะครับเต่านะครับ คุณ
ขอบคุณ ครับพี่น้องแฟนที่เคารพนี่คือ
และที่จะขาดซะไม่ได้
ขอบพระคุณ
คือเธอ
น้องโอ๊ตมิตรชัย
สุดที่รักของเขา
โอ้โหสุดที่รักด้วยโอ้โหนี่หอ คนนี้เปล่าที่กำลังแจกการ์ดเนี่ย
ฮะ
คนนี้ว่ากำลังแจกการ์ดจะแต่งงานกันนะ
เรื่องกู
บันไลไส้
ในการประลองครั้งนี้ ถ้าข้าพเจ้ามังโปสุภลา จะขอปะฝีมือกับเมืองลายสักครั้ง ชะลอว่าท่านอุปราชมังสุรนาถคงจะไม่ว่าอะไร หรือว่าท่าน เห็นว่าเมืองลายนั้น เป็นบุตรชายที่เกิดด้วยท่าน จึงไม่กล้าให้มาปะฝีมือกับข้ามังโป ก็แล้วแต่ท่านเห็นสมควรเถิด
มังโป สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และคนอย่างเรา มังสุรนะ เมื่ออยู่ในเครื่องแบบของทหาร ย่อมไม่มีพี่มีน้อง มีพ่อมีแม่ เมื่อเจ้าอยากจะปะฝีมือด้วยเมืองราย ก็ตามใจเจ้าเถิด
หาเรื่องไอ้นี่หาเรื่อง
ว่ายังไงล่ะเมืองลาย หยิบดาบมา
และโดนไม่ใช่น้อย
ก็อยากจะรู้นะ ว่าไอ้บุตรชายของอุปราชมังสุรนาถผู้แม่ทัพครั้งนี้ ฝีมือมึงจะเก่งสักแค่ไหนชัว
เต็มที่เลยท่านพี่
เดี๋ยวก็รู้มังโป
บัดนี้การประลองฝีมือ เลือกนายทัพคนใหม่ของแผ่นดินอังวะ เมืองลายเป็นตัวยืน มังโปสุภลาไม่สามารถจะต่อสู้ได้
ไม่สมราคาคุณ
มีใครอีกไหมพระราชครู
ฝนตกฝนตก มันลื่น
มันเรื่องตรงไหน
มังลาโทรพี่ จัดการเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆขอให้แบงค์มันร่วงกูเก็บได้กูจะไม่คืนมันสักใบ
ไอ้บังลาโทนี่หน่วยก้านมันดี
เปียก็หลานแก
หน้าถือธงนำหน้ารถไฟ น่ะ ว่านิดว่าหน่อยอ้าว
มังลาโท
แพ้ซะแล้ว
ชัยโย
มีใครอีกไหม ที่จะมาลองด้วย เมืองราย เจ้า เจ้าเหรอ เจ้าท้าใคร สุรทินสยอของงอย มึงท้ากู
ชื่ออะไร
สุรทินสยอของงอย
สะกดยากมาก
แหมคนอย่างมึงลำพังเกิดมานี่ก็ยากอยู่แล้ว มีชื่อยากๆอีกสักหน่อยคงไม่ลำบากหรอก ในเมื่อทุกคนประจักษ์แล้วว่า
น้องธีรวัฒน์รับรางวัลด้วยครับ
เมืองราย เป็นผู้ชนะในการประลอง พระนายกองปีขวา เราจะขอมอบให้มังรายเป็นผู้ครอบครองตำแหน่ง
ชัยโย
ส่วน นายกองปีกซ้าย จะไม่ให้มันไม่ได้ เพราะมันเป็นน้องหัวหน้า เราขอมอบให้เจ้า มังราโท นอกนั้น รบหย่อนกันตามลำดับ ทุกคนจงทราบ ก่อนพระอาทิตย์รุ่งพรุ่งนี้ กูจะกีทากองทัพ เข้าสู่อยุธยา
อย่าได้ติดใจเอาความกันเลย นี่คือการประลองในเมื่อ คน ก็กันสุดฝีมือแล้ว
เมวดี
แยกย้ายกันไปพักผ่อนเอาแรง
พ่อจ๋า
วันรุ่งพรุ่งนี้เรามีงานใหญ่รอเราอยู่ ให้เสียแรงที่เป็นศิษย์เอกของครู
ครับพระราชครู
ส่วนเจ้า
จ๋าพ่อ
มีอะไรจะปรึกษาจะล่ำลา ก็เชิญเถิด
ขอเวลา
แม่ใหญ่
สักนิดเดียวนะพ่อนะ
เชิญตาม แล้วรีบเข้าพักตามพ่อมา
จ้ะพ่อ จ้ะ
เมวดี
พี่เมรายจ้า ความหวังครั้งนี้ ฉันขอมอบให้พี่
ดูให้เกินลา
ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เมราย
มันทำเกินหน้าเกินตาไปแล้ว
ขอให้พี่สู้ศึกชนะกลับมาและฉันเมวดีผู้นี้จะคอยพี่นะจ๊ะ
พี่ให้สัญญา ข้ามังลายคนนี้จะนำชัยชนะกลับมา สู่แผ่นดินพม่าให้ได้
มีอะไรอีกวะ
หยุดไร วันพระไม่ได้มีหนเดียว และข้าพเจ้ามังลาโท ขอให้ท่านจำเอาไว้ ว่าข้าพเจ้า แพ้แค่วันนี้อย่าเสียเวลาเลยไปเถอะน้องพี่
แพ้ทุกวันนั่นแหละ
ไปฟังเลยสิงนกสิงกา
ก่อนที่จะเกณฑ์พากองทัพเข้าสู่บางระจัน ฉันตั้งใจจะไปลาพ่อลาแม่ ไป
อ่ะ